สวัสดี สวัสดีกันด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ในต้อง Channel และอยู่ในเกม My Block เป็นเสียงน้ำขอโทษด้วยนะครับ ครั้งที่ผ่านมาที่มันมีเสียงดังวุดวุดวุดนะครับ เป็นเสียงพัดลมบ้านผมเองครับ ตัวใหญ่ๆเหอะ อีกไม่นานเดี๋ยวผมจะสร้างโต๊ะคอมเองแล้ว เอ้ย เดี๋ยวผมจะได้คอมแล้วนะครับ อีกไม่นาน อีกนิดเดียว เงินเดือนพ่อออกคราวนี้นะครับ เรียบร้อยครับ ซื้อคอมจากไอ้นั่นแล้วลุงผม ได้ ผมเอาไปเล่นแล้ว ทำอะไรล่ะ จะ cast เกมไม่รู้นะครับ ผมยังไม่รู้วิธี cast เกมในคอมนะครับ ก็ขอเรียนรู้ไปก่อน ก็ตังค์ผมก็เหมือนเดิม ไม่มีอะไรแปลงครับ นี่คืออะไร พ้องมึงจะกลัว ไม่ต้องห่วง แมวนิชา ใครที่รู้จักเพื่อนผมนะครับ น่าจะรู้จักแล้วเนาะ
พ่อกำลังจะกลับ เดินออกจากบ้าน
ก็น้องผมมันพูดอีกแล้วนะครับ เออ ช่างมันเถอะ เด็กเปรต ไม่มีอะไรจะทำวันๆ ได้ไอ้สัตว์ มีลายมันเปล่าวะ เนี่ยโคตรอยากได้ลายเนี้ย ไม่มีครับ ไม่เป็นไรครับ อะไรขึ้นล่ะ ไม่มีเลยสักลาย เนี่ย อ๋อ กูแต่งอยู่แล้วนี่หว่า ก็ไปเลยครับ เข้าทำไมสัตว์ อ๋อ สัตว์และ ก็เล่นโหมดซอมบี้ กระบี่บลิกบลิกอ่ะ บลิกบลิกกระอ่ะ บลิกบลิกกระอ่ะ อ่ะ อ่ะ แล้วบลิกบลิกกระอ่ะ ก็แมปเชี่ยๆ อีกแล้วครับ Fucker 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 ก็ fucker ก็ fuck fuck fucker fuck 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 เพลงมันไหม fuck fuck fucker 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 fuck เป็นไรไม่รู้แล้วไอ้เหี้ยเออตบหัวทีหนึ่ง ไม่ได้ตบใครหรอกตบผมเนี่ยแหละ เนี่ยเป็นแบบแมปทีมเดียว2คูณ2เชียว มา เดี๋ยวผมจะชวนน้องมาเล่นไมค์บ็อกด้วยนะครับคราวหลังครับ ใครที่รู้จักน้องผมนะครับชื่ออะไรก็ช่างแม่เถอะครับ อะไรมันยิงกัน เหี้ยเป็นหมาเลย ตรงที่เกิดเหรอวะ เอาปืนมาได้เปล่าวะ อุ้ยตายสัตว์ อุ้ยเหี้ยอย่างน้อยกูฆ่าได้เว้ยสัตว์ fucker ส้นตีนเลย ไอ้เหี้ยทำไมกูไม่ได้ฆ่าล่ะ สัตว์ ใส่เวรกรรมตามสนองครับ ไอ้สัตว์กูจะยิงมันเลย เสือกไอ้สัตว์ แบบใน Counter Strike เลยครับ แบบนี้ผมรู้จักนะครับ ไอ้ตรงนี้ก็จะเป็นนั่นครับ พอคนมาก็นั่นได้เลยครับยิงมันครับ จากรู้จักตรงนี้ขึ้นได้เปล่า ไม้บล็อกก็ กูรู้ กูรู้ไอ้สัตว์ มึงแอบสักขนาดนั้นไอ้สัตว์ กูรู้ กูรู้ คุยเลยสัตว์ fucker ไอ้เหี้ยเกือบยิงโดนเกือบยิงโดนหัว เหี้ยอยากได้ลายว่ะ ว่าแปลกๆนะครับ เหี้ย บั๊ก อ๋อ ผมรู้แล้วครับ ขึ้นไง ปัง ปัง อยู่ไหน ไฟ ไอ้สัส ฟัก สัส สัส อุ้ย ไอ้สัตว์รู้ ฟักเกอร์ มาแล้วสัตว์ ไปทางนี้ดีกว่า ไอ้ไฟ ไฟ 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 วู้ มาเถอะ มาเถอะ ไอ้เหี้ย กูไม่กลัว แต่กูกลัวมาเยอะ อะไรวะ เย็ด อ๋อ มันให้เป็นเพื่อนนะครับ ใครที่อยากเป็นเพื่อนนะครับ เอาไอ้สัตว์ตายคู่ ฟักเกอร์ ผมเพิ่งเป็นนักแคสเกมแค่ไม่นานนะครับ เพิ่ง 2 อาทิตย์เองครับ ก็ใครที่ เอาไอ้เหี้ย กูนึกว่าใคร โอ้ อยู่ด้วย อยู่ด้วย เกมนี้ก็ทะลุตัวได้ โอ้ย สัตว์มาเยอะ เห็นไหมครับท่านผู้ชม มาเยอะ ไอ้เหี้ย มาเยอะ พิมพ์หน่อยครับ ฟักเกอร์ ไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงรอก่อน เสียงไหนวะ ช่างแม่งเลยครับ สัตว์ ไอ้เหี้ย กูทืบซ้ำเลยสัตว์ พวกเรานะครับ เนี่ย เดี๋ยวขอชวนน้องก่อนนะครับ ก็ น้องผมจะมาเล่นด้วยนะครับ ตอนจะชาร์จแบตใช่ไหม
ชาร์จแบตก่อนแป๊บนึง
ให้น้องผมชาร์จแบตนะครับ ชาร์จแบตโคตรไว
แบต
โอ้ โอ้ โอ้ไม่ ปืนนี้กูแพ้ ชิบหายแล้วครับ ปืนตะกี้นะครับ ยิงแรงครับ แยงเข้าประตูยันขี้ครับ ที่พ่อแม่อยู่ดูอยู่ขออภัยผู้ปกครอง แล้วก็นั่นด้วยนะครับ รายการผมอาจจะหยาบคายเป็นบางคลิปนะครับ เอาเนี่ยครับ ต่อเลยครับ ต่อแล้ว ต่อเลย เมื่อกี้น้องถามว่ามีการบ้านไหม แบตกูจะหมดแล้ว เดี๋ยวรอคลิปต่อไป ก็เกมนี้ก็กระโดดได้ทุกเวลา กระโดดแล้วไม่ตายนะครับ <laughs> ผมชอบเกมนี้ตรงนี้แหละครับ แล้วเกลียดตรง มาเถอะไอสัตว์ ไม่กลัวหรอก แต่กูกลัวมาเยอะ เว้ย วู วู เหี้ยอะไรของกูต้อง อ๋อ เกมนี้เหมือน PB ครับ ยิงตรงหัว โอ้ กูแพ้ปืนนี้ อีลิ อีลิ อุ้ยเหี้ย สุดหมด อุ้ยเหี้ย ก็ตอนนี้ก็ผมก็ยิงหลายคนแล้วนะครับ รอมันไอ้นั่นก่อนครับ ฝ่ายในถึง 100 ก่อน มันจะชนะครับ ว่าคลิปนี้คงจะยาวเลยครับ ตอนนี้สีเรานำอยู่นะครับ กูเห็นอะไรแวบๆ นั่นไง แม่งโผล่มาหลังทางนี้ครับ ก็เหมือนในไอ้นั่นเลยครับ Is it Connection อะไรสักอย่าง ผมพูดผิดนะครับ ไปต่อนะ Car Connection นะครับ เหี้ยโคตรพูดผิดเลยครับ ผมอายขายขี้หน้ามากเลยครับ ที่จริงไม่อายหรอกครับ กูเขินครับ ตอนแรก ถ้ามีท่านผู้ชมถาม ฟักเกอร์ ฟักเกอร์ ก็ขอจบพาร์ทนี้ไปก่อนนะครับ ก็ใครที่ติดอยู่ในกล้องก็ไปดู สามารถไปดูได้เลยครับ ทางนี้ผมยังไม่เคยไป มันไปไงวะ